เสียงดังจากล้อหน้าคือเบรกหรือโช้คหรืออะไร ขับแล้วได้ยินเสียงกึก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 หรือครืดครืดจากล้อหน้าตลอด ฟังให้ดีนะครับ เสียงเหล่านี้บอกปัญหาได้เลย เสียงแบบไหนบอกอะไร เสียงกึกกึกตอนเลี้ยว นั่นหมายถึงลูกหมากหรือเพลาขับหลวม เสียงครืดครืดตอนเบรก ผ้าเบรกหมดหรือมีเศษหินติด เสียงดังเวลาเจอหลุม โช้คอัพเริ่มเสื่อม วิธีตรวจสอบเบื้องต้น จอดรถแล้วโยกล้อหน้าดูว่ามีเสียงไหม ลองเบรกเบาๆ แล้วฟังเสียงให้ชัด ถ่ายวิดีโอเสียงตอนขับแล้วให้ช่างวิเคราะห์ ถ้าสนใจเรื่องราวแบบนี้อยากให้เรื่องรถกลายเป็นเรื่องเล็ก ติดตามได้ที่เรื่องรถเรื่องเล็ก และทุกปัญหาเรื่องรถก็จะกลายเป็นเรื่องเล็ก ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
On the road, driving with a smile.